หมอญี่ปุ่นฝากบอกไว้นะครับอันที่สองอันที่สองคืออะไรครับอันที่สอง
โอ้ ว้าว ว้าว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  ขอขอขอเหนือนี้นายชนทุกท่าน กันด้วย อยู่กับผมเอง โอ้ นี่เกมอะไรเนี่ย เดี๋ยวเป็นเกมแบบ อ่าเปลี่ยนเกมเสร็จแล้ว ก่อนอื่นก็ตัดไม้ อืม โอ้ ตัดไม้ เป็นเรื่องที่ง่ายมาก อ่า อืม อืม อ่ะ ไม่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  ขอบคุณ ตก ตกครับ ก่อนอื่นก็ทำอุปกรณ์ อ่ะฮะ แอก แล้วก็ ขวาน pickaxe แล้วก็ขวาน นี่นี่นี่
การกลับมา
โอเค
ของฮีโร่หัวร้อนและชอปเปอร์คู่ใจที่พร้อมกระชากทุกความชั่วร้ายให้สิ้นซาก
ชึบ เดี๋ยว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  ฮะ
โกสไรเดอร์อเวจีพิฆาตวันอาทิตย์ที่
ชึบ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 
แปด พฤษภาคม สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที พบสตีเฟนซีกัลกับการเปลี่ยนรถไฟสาย
ขุดซี่
ให้กลายเป็นอาวุธมรณะสุดเดือด
นั่นแหละ
Undersea ทู ยุทธการยึดหยวดนรกวันอาทิตย์ที่ แปด พฤษภาคม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
อ่ะพอละ เอา เอา ต่อไปก็ทำ ทำอุปกรณ์ หิน ว่าแต่ หินนี่มันสามารถทำชุดเกราะได้ไหม อ๋อลืม มันทำไม่ได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้
pickaxe หิน เอาดาบมาด้วย อืม ไม่ดีกว่า เอาขวานนี่แหละ ได้เวลาหาเหมือง เอ๊ะหวัดดีเจ้าแกะ นี่ตัดไม้เพิ่ม
วันนี้ไม่อยากไปทำงานเลย
บอกให้คนร้ายพักสักวันดีกว่า
ฉันชอบความคิดนี้
คือเรื่องต้องผ่านไปให้ได้ เพราะฉะนั้นต้องการเตียง
ไม่ต้องรับนะ
นี่เนี่ย
อืมอืม
นี่
โอ้
เออ
ไม่อย่ารับนะ
ฉันต้องรับ
จงเดินเข้าป่า อ่า
มีอะไร
ดูเหมือนพ่อฉันล้ม เขาเป็นโรคหัวใจตอนนี้อยู่ที่เมน
ฮะ จู่ๆก็เป็นหรือว่าเป็นมาก่อน
อืม
ไม่รู้สิฉันไม่ได้พูดกับพ่อแล้วแต่
มีถ้ำอยู่ตรงนั้นแสดงว่าต้องคราฟเรือ
แม่บอกเขาดีขึ้นแล้ว ไม่รู้สิไม่ดื่มเหล้าออกกำลังแบบว่าพ่อเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว
เอ๊ะ
ไปกันเถอะผมจะพาไปเมน
โอเค
ต้องคราฟเรือ
พอถึงคุณก็ลงไปก่อนแล้วผมจะไปหาที่จอด
เดี๋ยวเอาเพื่อ
ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องเข้าไป
พั่วมาก่อน
แน่ใจเหรอ
ขอบคุณนะ ห่างไปห้าบล็อกเองเดี๋ยวเข้าได้ไปกัน
ไปเหรอแล้วพ่อคุณล่ะ
ขึ้นมาทีหลัง ห้าสิบยี่สิบเอ็ดเฮนรี่เจ้าหน้าที่สวมชุดลำลองตอบรับ
อัลสเตทกับอัลสตันเบอร์ซิล
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้เรื่องอะไรบ้าง คนไร้บ้านเจอเขาเลยเอาไปบอกเจ้าของร้านที่โทรแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่ง แผลถูกยิงที่หลังสองนัด
นี่อะไร
ชึบ
ตัวเย็นชืดเลย
ชึบ
ให้ตายเขาเป็นตำรวจ
อ่ะ เสร็จ อ่ะ เรือ นั่ง
สายตรวจไมค์ไปทำงานมาสองปี
เจอเยอะ
ต้องล้อกันเล่นแน่ทำไมครับ
โอ้ วัวสองตัว
ฉันรู้จักเขาเหรอโอ้เราทำงานในปปสด้วยกันมาสี่ปีฉันรู้จักเขาดีเลยเสียใจด้วยครับจ่า โอเคอะไรอีก
ถูกยิงที่หลังสองนัดเจอปลอกกระสุนคาลิเบอร์สี่สิบห้าห่างจากศพสิบฟุต
ได้เวลาสเต็ก
เวลาตายละประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ครับ การปล้นเหรอ
คิดว่าไม่ค่ะ นาฬิกากระเป๋าเงินสดทุกอย่างอยู่ครบ
มีคนร่องรอยการขัดขืนด้วย ฟังเหมือนการซุ่มทำร้ายใช่ครับแล้วรู้ไหมเขามาทำอะไรที่นี่
ไม่ครับหรือไม่เหมือนเขาทำงานอยู่ด้วย
เขาไม่ได้ทำงานล่วงเวลาเลย
จ่าของเขาบอกว่าเขาคืนกุญแจตอนสี่ทุ่ม
เช็ครถแล้ววอสื่อสารชุดซองปืนชุดเกราะถูกสะกดหมดทุกอย่างบ่งชี้ว่าเขาเลิกงานแล้ว
คงไม่ต้องให้บอกนะว่างานนี้มีคนจับตาเยอะดังนั้นเราจะทำมันตามระบบเข้าใจนะทั้งกล้องทั้งพยานไปหามา
อ่า ถ้ำตรงนั้น โอ้ มีแกะอีกตัวหนึ่ง
เจอกันที่อีกฝั่งนะไหม
เฮ้
ได้ข่าวอะไรเรื่องพ่อ
มีหมูด้วย
หมอยืนยันแล้วว่าหัวใจวาย
อ๋อ
แต่อาการเขาคงที่แล้ว
ถ้าคุณต้องไปก็เข้าใจได้นะ
ไม่เพราะเขาทดสอบอยู่ฉันไปก็ทำอะไรไม่ได้
โอเคแต่คุณแน่ใจนะแค่ไปดูหน้าเขาก็ได้นี่
อืม
ตำรวจเพิ่งถูกยิงสนใจเรื่องนั้นดีกว่าไหมคะ
เออ
โอเค
จ่าคะ
มีไผ่พอดี
ฟังนะเขาเป็น
น่าจะทำเค้กได้
เขาเป็นใครให้เขาเข้ามา
เอาไปให้หมดเลย
ต้องมาเห็นเองกับตา ผมรอนดริเกส
แฮงไว้
อ่าไปที่ถ้ำดีกว่า
จาไว้เหรอครับ ไม่ชื่นชมคุณมากผมดีใจที่คุณทำงานนี้
พวกคุณมีธุระต้องมาทำที่นี่
กลับบ้านไปหาเดน่าเธอทำลาซานญ่า
อ่าเดินเข้าถ้ำได้
มีอะไรผิดปกติไหมช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้มีโคมีโค
ก็ไม่เชิงครับ อย่างเดียวที่นึกออกคือเขาหายไปตอนทำงานสองชั่วโมงเมื่อสองวันก่อน
โอเค
เขาบอกว่ามีนัดกับหมอ
มีเสียง
ฟังไม่น่าเชื่อ
กูดก่อน
นั่นเดน่า ผมต้องไปแล้ว
ไม่ไม่ให้ผมพูดกับเธอเองที่นี่ จำไว้นะว่าที่เกิดเหตุยังดำเนินอยู่
ขอบคุณจ้า
เดน่า
แฮง ขอโทษด้วยค่ะคุณผู้หญิง
ผมเสียใจด้วยจริง
อ้าวถ่านอยู่ข้างล่าง
จ้ะ ก็นิติเวชเจอรอยล้อรถจางๆข้างศพเบลน ระบุว่าเป็นยานพาหนะคันเล็ก
ออกจากถ้ำดีกว่า
ตรงกับที่พยานบอกว่าเห็นรถยนต์เล็กขับไปเร็วมากโดยที่ ไฟท้ายเป็นสายฟ้า
ชิบ
ซึ่งก็คือรถพรีอุสรุ่นสองพันสิบเจ็ด
เฮ้ย
ถึง สองพันสิบเก้า ปัญหาคือไม่มีใครในละแวกนั้นที่ขับพรีอุสเลย
ๆโอเคหาต่อไป
ค่ะ
โอ้โห
อะไร
ปลากลัวไม่ค่อยเก่งซะด้วย
เรายังเจอข้อความน่าสงสัยจากมือถือของเบรนไปถึงมือถือใช้แล้วทิ้งเมื่อสองวันก่อนเบรนบอกว่าได้มาไหมห้านาทีต่อมาก็ได้ข้อความตอบกลับว่าวิลสันพาร์คสองโมงเย็น
ชึบ โย ได้อยู่ ทำไมไม่ขุดดินไปเลย
เรา ยังดึงภาพจากกล้องวงจรปิดที่สวน
เออ เฮ้ยซอมบี้
และ เห็นเบรนเดินเข้าไปตอนบ่ายห้านาทีในวันเดียวกัน
อย่านะ อย่านะมีขวานนะ ขวานแทนดาบ
มีรอยสักเขาเดินเข้ามา มีการแลกเปลี่ยนบางอย่าง
ตีเลย
เราเอาหน้าเขาไปค้นหาและเจอมาโคเปเรส
ชึบ
หัวโจกคนคุกในแก๊งลาตินโจ๊กเกอร์
ประวัติเปเรสยาวเป็นหางว่าวรวมถึงการปล้นพร้อมปืนจุดสี่ห้าที่
นี่ไง ชึบ
เคฟกำลังรอที่อยู่ล่าสุด
ชึบ
เขาติดคุกสเตทวิลสามปีข้อหาเป็นผู้จำหน่ายเจ้าหน้าที่ที่จับกุมเขาในตอนนั้นคือไมค์เบลน
งั้นเบรนที่ทำงานอยู่ก็ได้รับพัสดุต้องสงสัยจากผู้กระทำผิดที่เขาจับกุมสองวันต่อมาก็ถูกยิงด้วยจุดสี่ห้าตอนเลิกงานไม่มีอะไรดูดีเลย
ชึบ ได้เวลาขึ้นภูเขา
ไม่สำคัญหรอก เบาะแสมายังไงเราก็ไปตามนะ
เจอที่ปปสว่าเราจะไปที่สองสามสองหนึ่งถนนโฮลเดนเขามีโรงพักอยู่ที่ลิตเติ้ลวิลเลจ
โอ้ โกโก้
โอเคดีไปกัน
เจอโกโก้พอดี จึ๊บ
ฟังนะ
อ่าโกโก้
จนกว่าเราจะรู้อะไรฉันไม่อยากให้คลิปของเบรนกับเปเรสอยู่ในรายงาน
เอ้ยโกโก้ เย้ได้โกโก้แล้ว
ได้ครับจ่า
เอาฝนตก ฝนตกต้องหาบ้านแล้วล่ะทีนี้
เจ
บ้าน
ประจำที่แล้ว
โอ้ ว้าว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  เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ ประตูเนเธอร์ เกินไป เกินไป แบบนี้ก็เกินไป โอ้ โอ้โหโชคดีเกินไป มีทองให้ให้ปล้นไหมนะ มีกล่องอยู่ตรงนี้ ไฟบอล เศษเหล็ก อย่างนี้ก็ดีสิแต่ว่าทำ ทำที่ขุดเหล็กได้แต่ มันจะยากหน่อยเพราะว่าเป็นแค่เศษเหล็กเนี่ยแหละ มี flint มี obsidian หนึ่งอันแล้วก็ แล้วก็พวก พวกอะไรเนี่ย พวกพระเจ้าเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว พวกพระเจ้า
ธุรกิจคงไปด้วยดีสินะ เจอเงินสองหมื่นในรังล็อกของนาย ฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไรนะผู้
อืม
เราเจอปืนของนายด้วย
ไอ้ไอ้
เขาล่ะคือสี
คลิปนี้จะต้องเจอเออ
ลำกล้องตรงกับปืนที่ใช้สังหารตำรวจโกหก สองวันก่อน
คลิปนี้ถ้าฆ่า creeper ได้จะจบเลย
ตำรวจที่ตาย
จบ พูดจริงพูดจริง จบ เอา
ฉันไม่ได้ฆ่า
drop เหล็ก เพื่อนนาย drop เหล็กกับ drop ของดีนายล่ะ
แฟนก็อยู่กับฉัน
มีของดีให้ไหม
ใช่
ให้ปล้น
ฉันเมื่อสี่ปีก่อน
อยากได้ของดี
พอฉันออกมาเราก็บังเอิญเจอกันบ้างทักทายกัน
โอ้ไม่มีอะไรเลย เอ้า ทีนี้ก็ทำนี้นะครับ
สูตรเข้มข้น